อยากมูให้ปังต้องทำยังไง ถ้าเรามูอ่ะมูเพื่ออะไร มูเพื่อความสบายใจนะคะ เรามูเพื่อความสบายใจ แต่ในเรื่องของตัวเลข ในเรื่องของพลังงานตัวเลข มันคือพลังงานจริงๆ ต้องบอกว่าบางคนเนี่ยไปมูแทบตาย สุดท้ายก็ยังไม่ปัง แต่ในขณะที่บางคนเปลี่ยนแค่พลังงานตัวเลข ชีวิตปังขึ้นปังขึ้น แต่สิ่งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณทำได้ อาจารย์บอกอย่างนี้ค่ะ เราเดินไปด้วยกันค่ะ ทั้งมูนะคะ ทั้งเปลี่ยนพลังงาน เพราะว่าอะไรคะคุณ การมูเนี่ยทำให้เราสบายใจ เราก็รับแต่สิ่งที่ดีๆ ถ้าเราอยากปังเราก็ต้องไปมู แต่ก่อนที่เราจะไปมู ถ้าเราไม่แก้ไขตรงจุดเริ่มต้น ก็คือแก้ไขเอาพลังงานที่ดี คุณคะ มูแทบตายยังไงก็ไม่ปัง แต่วิธีการที่ทำให้มูแล้วปัง ก็คือต้องแก้ไขพลังงานแล้วให้มันไปคู่ขนานไปด้วยกันค่ะ เรื่องตัวเลขต้องเชื่อแม่